เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินนะครับอีกสักครู่หนึ่งจึงไปไปไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์นะครับจะกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพได้อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุขไทย พงศ์พัฒนศิรินะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพลังงานและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยพะเยาในช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้ครับ เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้กำหนดมาตรการในการยกระดับความปลอดภัย สำหรับการฝากเงินสดทุกครั้งที่ตู้อัตโนมัติทุกธนาคารนะครับโดยจะต้องระบุหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็รับรหัส โอ ที พี ผ่านทางมือถือส่วนผู้ที่ใช้ บัตร เอ ที เอ็ม ก็ตามบัตรเดบิตก็ตามบัตรเครดิตก็ตามถ้าใช้บัตรเหล่านี้ในการฝากเงินจะต้องบัตรต้องเป็นของผู้ฝากเท่านั้นนะครับโดยมาตรการดังกล่าวจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับตัวอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ยกระดับความปลอดภัย ในการฝากเงินสดที่ตู้อัตโนมัติของทุกธนาคารนะครับโดยการฝากทุกครั้ง จะต้องระบุหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็รับรหัส โอ ที พี ผ่านโทรศัพท์มือถือส่วนการใช้ บัตร เอ ที เอ็ม บัตรเดบิตแล้วก็บัตรเครดิตเพื่อฝากเงินสดเนี่ยนะครับ ผู้ฝากจะต้องใช้บัตรดังกล่าวซึ่งเป็นของผู้ฝากเองเท่านั้นนะครับซึ่งจะมาตรการนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่ามาตรการยกระดับความปลอดภัยในการฝากเงินสด ที่ตู้อัตโนมัติของทุกธนาคารเนี่ยนะครับในส่วนของธนาคารออมสินนั้น ได้กำหนดมาตรฐานความปลอดภัยขึ้นมาใหม่โดยการฝากทุกครั้งจะต้องกำหนดหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ต้องรับ โอ ที พี หรือว่ารหัส โอ ที พี ผ่านทางมือถือนะครับส่วนถ้าจะฝากโดยใช้บัตร เอ ที เอ็ม ก็ตามบัตรเดบิตก็ตามหรือบัตรเครดิตก็ตามเนี่ยจะต้องเป็นบัตรของผู้ฝากเงินสดเท่านั้นนะครับคำถามคือมาตรการนี้จะเริ่มใช้เมื่อไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ปฏิบัติภารกิจธนาคารเพื่อสังคมนะครับด้วยการ มุ่งมั่นปลูกฝังการออมอย่างมีคุณค่าเป็นเวลานานอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงมีการใช้นำเอากระปุกออมสินเนี่ยมาใช้เป็นสัญลักษณ์เพื่อสื่อถึงเรื่องการออมเงินนะครับแล้วก็ยังเป็นของที่ระลึกจากธนาคารออมสินที่ลูกค้าสามารถจดจำได้อีกด้วยนะครับ เนื่องในโอกาสวันออมแห่งชาติวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ครับทางธนาคารได้จัดการประกวดการออกแบบกระปุกออมสินในหัวข้อที่ว่ากระปุกออมสินเพื่อความยั่งยืนนะครับชิงเงินรางวัลมูลค่ารวม สี่แสน บาทด้วยการมีการแบ่งการประกวดออกเป็นสองประเภทนะครับคือประเภท สวยงามและก็ประเภทนวัตกรรมสร้างสรรค์ซึ่งจะเปิดกว้างสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ สามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้ในสองช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกคือส่งทาง อีเมล จี เอส บี กระปุกเซ็นเตอร์สะกดตรงตัวนะครับ จี เอส บี กระปุกเซนเอ่อกระปุก contest ครับขออภัย จี เอส บี กระปุก contest at จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือจะส่งตัวเองก็ส่งได้ที่ ฝ่ายสื่อสารองค์กรอาคารสามชั้นห้าธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะครับซึ่ง รายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สำหรับผลงานที่ส่งเข้าประกวดนั้นนะครับธนาคารก็จะนำไปใช้เพื่อผลิตกระปุกออมสินในโอกาสต่างๆต่อไปนะครับ การส่งผลงานสามารถส่งได้จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ครับส่วนการประกาศผลรางวัลจะประกาศในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินและก็ทาง Facebook จี เอส บี Society นะครับ สำนักงานกสทช.ขอแจ้งเตือนภัยจากมิจฉาชีพนะครับที่ทำการแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานกสทช.แล้วแจ้งว่าท่านผู้ฟังเนี่ยมีการเปิดใช้ซิมโทรศัพท์มือถือในพื้นที่จังหวัดที่อยู่ห่างไกล แล้วก็นำโทรศัพท์เนี่ยหรือว่าซัมซิมเนี่ยไปใช้กระทำสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับโดยบอกว่าถ้าหากท่านไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นเจ้าของซิมเนี่ยก็ให้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในพื้นที่หรือถ้าไม่สะดวกก็ให้ทำการแจ้งความออนไลน์ผ่านไลน์ของสถานีตำรวจซึ่งไลน์ที่ว่านี้เนี่ยเป็นไลน์ปลอมนะครับมิจฉาชีพปลอมขึ้นมาดังนั้นทางสำนักงานกสทช.เนี่ยขอชี้แจงนะครับว่าทางสำนักงานไม่มีนโยบายติดต่อประชาชนผ่านช่องทางโทรศัพท์เกี่ยวกับการใช้ซิมโทรศัพท์มือถือเพื่อกระทำสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ จึงขอให้ประชาชนระมัดระวังอย่าไปหลงเชื่อโทรศัพท์หลอกลวงแล้วก็อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวอย่าโอนเงินอย่างเด็ดขาดนะครับหากไม่แน่ใจก็ให้รีบวางสายไปทันทีหรือถ้าหากว่าพบข้อความหรือสายต้องสงสัยสามารถแจ้งเบาะแสมาได้ที่กสทช Call Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์โทรฟรีนะครับแล้วก็สายด่วนตำรวจไซเบอร์ครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมนะครับขอยกเว้นการจัดเก็บค่าผ่านทางพิเศษของทางพิเศษรวมสามสายทางด้วยกันประกอบไปด้วยหนึ่งคือทางพิเศษเฉลิมมหานครนะครับหรือว่าทางด่วนขั้นที่หนึ่ง สองคือทางพิเศษศรีรัตน์หรือว่าทางด่วนขั้นที่สอง สามคือทางพิเศษอุดรรัตยาหรือว่าบางปะอินปากเกร็ดทุกด่านนะครับในวันศุกร์ที่สิบสามตุลาคมนี้เริ่มตั้งแต่เวลาหนึ่งนาฬิกา ขอไปครับเริ่มตั้งแต่เวลาศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีเป็นต้นไปจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดราชการประจำปี เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์จะกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพได้อย่างไรนะครับพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุขไทยพงษ์พัฒนศิริผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพลังงานและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยพะเยานะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับถามเป็นความรู้ก่อนท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยนิยามคืออะไรอาจารย์ฮะ
ครับก็ขออนุญาตแจ้งเป็นความหมายคร่าวๆเลยนะครับว่า
เอาเลยครับอาจารย์ครับเชิญครับ
เป็นเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม นะครับที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็
ครับ
มีการทราบว่าตัวเองเนี่ย ในการท่องเที่ยวต่อวันนะครับหรือต่อคืนนะฮะ มีการใช้ทรัพยากรโดยคิดเป็นค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับหรือเราพูดง่ายๆว่าเป็นคาร์บอน
ครับ
คาร์บอนไดออกไซด์นี่นะครับนะฮะ แล้วก็ เป็นปริมาณเท่าไหร่ นะครับไปต่อวัน แล้วก็สามารถมีกิจกรรมชดเชยในการ ลดการปล่อยคาร์บอนหรือซื้อคาร์บอนเครดิตมาชดเชยให้กับเป็นให้เท่ากับเป็นศูนย์ได้
ครับ
นะครับ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างว่า
เชิญเลยฮะเชิญเลย
ใน ในการท่องเที่ยวของเราเนี่ยฮะในส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตกของของเราของเราเนี่ยเราศึกษางานวิจัยในพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับโดยเฉพาะ
ครับ
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ก็ ในการท่องเที่ยวต่อคนต่อวันนะครับ ก็จะมีการปลดปล่อยคาร์บอนเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า นะฮะ
อืม
พูดง่ายๆว่าในหนึ่งวันเนี่ยเรากินข้าวเช้าหนึ่งมื้อสองข้าววันหนึ่งมื้อข้าวเย็นหนึ่งมื้อนะครับแล้วก็ มีกิจกรรมในการ นอนพักอย่างเงี้ยนะครับในพักในห้องพักของอุทยานนะครับหรือโรงแรมก็ได้นะฮะ
ครับ
ก็ จะมีการเกิดน้ำเสียนะครับการใช้ไฟฟ้านะครับปริมาณขยะที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถ ตีเป็นตัวเลขนะครับคำนวณเป็นมูลเอ่อเป็นคำนวณเป็นค่าคาร์บอน ออกมาได้ นะครับในระหว่าง สิบถึงยี่สิบ นะครับประมาณการนะครับ
อืม
แล้วก็ จากนั้นก็จะสามารถ ซื้อคาร์บอนเครดิตมาชดเชย นะครับในสมมุติว่าเราปลดปล่อย คาร์บอนประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม
ครับ
คาร์บอนไดเทียบเท่าต่อคนนะฮะต่อวันนี้นะฮะ เราก็สามารถ ไปจัดซื้อนะครับคาร์บอนคาร์บอนเครดิตที่มี นะครับในตลาด carbon market ที่องค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกได้
อืม
นะครับก็สามารถ ทำให้เราเป็นศูนย์ได้นะครับ เป็นต้นนะฮะ
ครับครับ ครับแหมฟังอาจารย์พูดเหมือนกับผมไม่ไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าแต่ละวันแต่ละวันผมใช้ไปเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์
ครับผมก็ ในส่วนหนึ่งนะครับเราก็มันจะเป็น เทรนด์ปัจจุบันและอนาคตด้วยนะครับ
ครับ
เราเข้าใจคำว่าท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยแต่เราไม่สามารถ
อืม
ตีเป็นมูลค่าออกมาได้ว่า เราท่องเที่ยวท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ย มันเชิงนิเวศเท่าไหร่
อืมครับ
นะฮะ เราเรา เราเป็นการส่งเสริมเป็นลักษณะว่า ดูธรรมชาติลดการทิ้งขยะ ลดการปลดปล่อยของเสียอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันมันไม่สามารถตีว่าตีเป็นเป็นตัวเลขออกมาได้ นะฮะเพราะฉะนั้นองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกนะครับแล้วก็ทางปปขนะครับที่เป็นแหล่งทุนเนี่ยเขาก็จะส่งเสริม
ครับครับ
นะครับการท่องเที่ยวลักษณะนี้เพื่อนะครับหนึ่งเลยนะครับจริงๆแล้วเป็นการประหยัดต้นทุนของ หน่วยงานและผู้ประกอบการ
ฮะ
นะครับอย่างเช่น ในหนึ่งวันเนี่ยจริงๆเรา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 ไม่ทราบเลยนะครับว่าวันวันหนึ่งเราใช้ไฟไปเท่าไหร่ต่อหน่วยต่อคนใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่รู้
ไม่รู้นะฮะ หรือเราใช้เราจะต้มกาแฟหนึ่งแก้วนะครับท่านพิธีกร
ครับ
กาแฟหนึ่งแก้วเอ๊ะเราจะต้มใช้น้ำเท่าไหร่ดี
กาแฟมาจากไหนด้วยนะฮะอาจารย์
กับการต้มน้ำที่นี้ ใช่ใช่ครับ
โอ้โหละเอียดยิบเลยอืม
มันจะมี มันจะมีเรื่องของ carbon footprint ของมันอยู่แต่ละแต่ละอย่าง
ฮะฮะ
ที่เราสามารถเลือกใช้ได้ นะฮะเป็นต้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราเราก็จะสามารถ ควบคุมตัวเองได้ นะฮะแล้วก็จะ
อืม
เราจะควบคุมตัวเองในชีวิตประจำวันหรือการท่องเที่ยวเนี่ย นะฮะ ทำให้ เนาะการท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะครับมีความหมายมากขึ้นด้วย
อืม
นะครับก็ เป็นการส่งเสริมให้ หลายๆส่วนนะครับที่จะเกิดจากการท่องเที่ยวได้เรียนรู้ในระหว่างการท่องเที่ยวด้วย
ครับ
นะครับ ในสื่อของเราเนี่ยเราทำให้ สื่อประชาสัมพันธ์ให้กับ อุทยานแห่งชาตินะครับอย่างเช่น เข้าห้องน้ำกดกดน้ำหนึ่งครั้งใช้น้ำกี่ลิตร
ครับ
เป็นการปลดปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่
อ๋ออ่ะถ้าบอกอย่างนี้เป็นตัวเลขมานี่พอจะรู้ได้อ่าครับครับ
ใช้ไฟ ใช่ครับใช้ชาร์จมือถือหนึ่ง
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งต่อการ มือถือหนึ่งเครื่องนะครับ
ครับ
แปดสตางค์เอง
อ่าฮะฮะ
ไม่ได้แพงนะบางคนยังคิดว่าแพงอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีการเรียนรู้ตรงนี้ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ปลดปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่
อืม
นะหรือแม้การบริโภคนะครับเราก็ส่งเสริมว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์มีเยอะแยะมากมายนะครับตามร้านสะดวกซื้อที่มี ฉลากลดโลกร้อนนะครับ
ฮะ
ฉลาก carbon footprint เราก็จะสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ ผู้ประกอบการเนี่ยหรือผู้ผลิตเนี่ยเขามีเจตนาที่รักโลกอย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกซื้อได้
ครับ อืม
น้ำยาล้างจาน นะครับก็มีหลายยี่ห้อนะครับ สมมุติว่าเราจะไปเที่ยวในอุทยานเนี่ยเราอยาก ยังรัก รักษาโลกไปด้วยเนี่ยเราก็ใช้เรื่องยาน้ำยาล้างจานที่ไม่ก่อให้เกิดน้ำเสีย
ครับ ฮะ
อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับในทั้งเรื่องเสื้อผ้านะครับ ท่านสมมติพิธีกรหรือผู้ร่วมฟังเนี่ย นะฮะในวันนี้เนี่ยอ่าเราออกออกแบบการท่องเที่ยวแล้วเราจะไปเที่ยวอินทนนท์ในช่วง ปีใหม่
ครับ
นะครับเอ๊ะเราจะเลือกซื้อเสื้อผ้าที่ ต้องไปรีดไหมต้องใช้ไฟไหมเราก็สามารถเลือกเสื้อผ้าที่เป็น อ่าไม่จำเป็นต้องรีดได้
อืม
อ่าไม่หรือเตรียมของที่ไม่ก่อให้เกิดขยะในอนาคต
ผมฟังอาจารย์พูดเนี่ยโอ้โหเยอะฮะเยอะมาก
ครับ ครับมันก็รู้สึกว่ามันมันทำให้การท่องเที่ยวอาจจะดูแล้ว ไม่สนุกนะฮะ
ครับ แต่จริงๆก็ถ้าถ้ามองอีกมุมหนึ่งอาจารย์มันก็มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องต้องดูแลโลกใบนี้มากขึ้นนะฮะอาจารย์
มันก็แต่เราก็ ใช่ครับจริงๆเราเราไม่ได้ส่งเสริมว่าทุกท่านต้องเที่ยวแบบประหยัดหรือต้องเดินไปอย่างเดียววันนี้ก็คงไม่ใช่ขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
ไม่ถึงขั้นนั้นอืม
นะฮะแต่ว่าให้พอรู้ว่า
ให้พอรู้อืม
มันมีมันมีการคิดคำนวณตรงนี้อยู่เกิดขึ้น
ครับ
ใช่ไหมฮะมันทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย เนาะ ใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า นะฮะแล้วก็สามารถรู้วิธีในการชดเชยคาร์บอนเครดิตได้
ครับ
นะโดยโดยใช้ ในการปลูกต้นไม้นะครับเราอาจจะมีกิจกรรมในอนาคตเนี่ยสามารถปลูกผลไม้ในบางแห่ง ในบางพื้นที่เนี่ยที่เขามีกิจกรรม ปลูกต้นไม้เพื่อขายคาร์บอนเครดิตเราก็จะไปส่งเสริม หรืออุดหนุนเกษตรกรตรงนี้ได้นะครับก็เริ่มมีอยู่เยอะเยอะมากขึ้นนะครับตอนนี้
อ๋อ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ไม้ยืนต้นยางพาราไม้โตเร็วก็มีอยู่แล้ว
อืม ฮะ
อันนี้ก็เราจะเข้าใจได้ละ โอเคสมัยก่อนเรา เราเรานิยมปลูกต้นไม้แต่เราไม่รู้เหตุผลว่าเอ๊ะ
ปลูกไปทำไม
ต้นไม้นี่ ปลูกมาทำไมเราพอเข้าใจเลือนลางนะว่าเออมันคายออกซิเจนนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่เนี่ยมันจะมีความหมายมากขึ้นนะครับ
อืม
เราจะสามารถต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยเราสามารถชดเชย ในการใช้ชีวิตประจำวันเราได้เลย
ครับ
นะฮะแล้วก็ปลดปล่อยออกซิเจนเท่าไหร่ดูดซับคาร์บอนมาเท่าไหร่นะฮะมันจะมีตัวเลขออกมาเลย
เออ คือคิดมากขึ้นนะนะฮะอาจารย์
ครับ อ่าใช่ครับพิจารณามากขึ้นนะ
ครับ
แล้วก็ ถ้าทำ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีการปลูกฝัง นะครับในการใช้ทรัพยากรอย่าง รู้คุณค่าแล้วกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็จะทำให้ต้นทุนในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันจะลดลง
อืม
นะ
ครับ
ครับผม
ทีนี้มันจะเป็นมีส่วนสัมพันธ์กับการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพได้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
แน่นอนครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ทางบพขนะครับแล้วก็ทาง กรมการท่องเที่ยวนะครับก็หาความร่วมมือกันอยู่นะครับแล้วก็ นำงานผลงานวิจัยเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในลักษณะต่างๆโดยเฉพาะ หลายๆสมาคมนะครับไม่ว่าสมาคมโรง โรงแรมนะครับสมาคมท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย จริงๆแล้วในส่วนเนี้ยในส่วนของ นักท่องเที่ยวทางต่างชาตินะครับหรือการมาจัด ประชุมวิชาการจัด conference หรืออีเวนต์ต่างๆนะครับในระดับโลก เป็นสิ่งที่ นักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเนี่ยเขาต้องการ
อืม
นะฮะโดยเฉพาะบางโรงแรมนะฮะบางโรงแรมเนี่ย มีการจัด อีเวนต์นะครับประชุมนะ การประชุมนานาชาติบางแห่งที่เขา ระดับนานาชาติสากลเนี่ยเขา request มาเลยว่าโรงแรมเนี้ย มีการจัดการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไหม
ครับ
แล้วก็ มีสามารถ มีกระบวนการที่ซื้อ ไปซื้อคาร์บอนเครดิตมาชดเชยในการจัดงานของเขาได้ไหม
อืม
อย่างนี้ก็จะมีอยู่แล้วนะครับหรือแม้ทั้งการทางกลุ่มกลุ่มกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ สายกลุ่มวัฒนธรรมหรือท่องเที่ยวธรรมชาติเนี่ย ก็จะมีทัวร์ประเภทนี้เกิดขึ้นอีกเยอะครับ
อืม ตอนนี้กระแสดีไหมฮะอาจารย์ฮะ
อ๋อ แน่นอนครับผมว่า มีความต้องการอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะฮะหรือ
ครับ
เผลอในกลุ่ม luxury ด้วยซ้ำนะครับที่เขาต้องการ
อืม
เรามีหลายเราตอนนี้เราก็เริ่มโครงการใหม่นะครับโดยเฉพาะรีสอร์ทบางแห่งที่ มูลค่าระดับ ต่อวันเนี่ยเขา หลายหมื่นบาทต่อวันเนี่ยเขาต้องการพวกนี้
ครับ
นะครับเพราะว่ามีกลุ่มลูกค้าที่จำเป็นอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งที่แถวเขาค้อที่
เขาค้อ
มีลักษณะ เขาค้อเนี่ย มีรีสอร์ทบางแห่งเนี่ยมีข้อห้ามเยอะแยะเลย
ครับ
นะฮะ เยอะแยะมากนะครับมีห้ามขยะนำสุราเข้าหรือห้ามส่งเสียงดังอย่างนี้นะครับ
อืม
ข้อห้ามเนี่ยสี่หน้ากระดาษอย่างนี้นะฮะ แต่เขามีลูกค้าประจำ
อ๋อ
ขายแพงด้วย ขายแพงด้วย
<laughs> ไม่ถูกไม่ถูกอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันมีมีมีกลุ่มลูกค้าสายกรีนเนี่ย นะครับเป็นเป็นเป็นกลุ่มเฉพาะที่มีมีมูลค่าสูงเนี่ย
ครับ
พอสมควรอยู่ครับ
อืมครับก็น่าสนใจนะฮะส่วนเอาละ แนวโน้มมันจะต้องไปทางนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราผมถามอาจารย์เป็นความรู้นะถ้าเกิดเราจะต้องเริ่มต้นตัวเราเองด้วยกันที่ว่าทำจะต้องปรับเนื้อปรับตัวเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นยังไงก่อนอาจารย์นะต้องเข้าใจนิยามก่อนไหมหรือว่ายังไงครับอาจารย์ครับ
ครับผมก็ การศึกษาครับความรู้นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเราจะทำอะไรโดยใช้ การใช้ความรู้ว่าก็เป็นสิ่งที่คนต้องทำนะครับ ก็เราจะได้ไปถูกทางด้วยนะฮะอย่างเช่น เว็บไซต์ของบพขเนี่ยหรือทางมพะเยาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเรื่องของเขามีข้อมูลในการส่งเสริม เรื่อง ก๊าซเรือนกระจกตรงนี้อยู่แล้วก็คาร์บอนเครดิตด้วยนะครับโดยเฉพาะขององค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกนะครับสามารถเข้าไปศึกษาดูได้นะครับแล้วก็สมาคมตีต้าด้วยนะฮะ
ครับ
ที่ก็ทำงานร่วมกันนะครับในการส่งเสริมเพราะฉะนั้นเราสามารถรู้นะครับอย่างเช่น มันจะมี ฉลากผลิตภัณฑ์นะครับ น้ำดื่มเนี่ยไม่ว่าน้ำดื่มหรือของสดนะครับหรือ ของบรรจุภัณฑ์สำเร็จรูปนะอาหารสำเร็จรูปเนี่ย มีอยู่เยอะ
อืม
นะฮะมีอยู่เยอะแต่เรา ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะเราไม่ค่อยได้ดูฉลากกันอันนี้เป็นให้พฤติกรรมของเราในการเลือกซื้อเนี่ย
อืม อ๋อฮะ
มันจะ เอ่อมันก็จะไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้นั่นเป็นอันนี้เป็นข้อแรกเลยเพราะว่า
ครับ
เอ่อเรื่องการกินเราต้องกินทุกวันอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องลักษณะเรื่องของตัวเลขคาร์บอนเนี่ย ต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือต่อการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ผมคาดหวังว่านะครับมันจะเป็นตัวเลขที่ นะครับเหมือนตัวเลขสุขภาพเนี่ยเราต้องรู้ว่าหนึ่งวันเราใช้เราต้องการแคลอรี่ต่อวันเท่าไหร่
เท่าไหร่ อืม
อ่าใช่ไหมต่อไปเราก็เหมือนกันครับต่อไป ทางเราทุกคนในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย
เราปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่
นะฮะ ปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่เราควรจะมีกิจกรรมการลดเท่าไหร่
อืม ฮะ
ได้บ้างในหนึ่งปีก็ได้ครับ
อ๋อ
อย่างนี้ เราอีกทางหนึ่งเพื่อเป็นการ การสร้างเศรษฐกิจเราสามารถส่งเสริม นะเราก็ไปดูว่าชุมชนนี้นะครับโรงแรมแห่งนี้นะครับมีการจัดการ
ครับ
สิ่งแวดล้อมที่ดีมีกิจกรรมการชดเชยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเราก็สามารถไปอุดหนุนเขาได้นะครับก็จะเป็นการกระจายรายได้ด้วยนะครับผม
อืม อืม ครับ อ่ะ น่าสนใจครับ เอาละครับ วันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับอาจารย์ครับ ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุขไทยพงศ์พัฒนศิรินะครับ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพลังงานและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยพะเยานะครับ อีกหน่อยจะมีรถไฟผ่านมหาวิทยาลัยพะเยาแล้ว จวนแล้วนะครับ อีกไม่กี่ปี เอาละครับ นี่เป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับ ส่วนวันนี้ผมไปเฉลยคำถาม ถามคุณผู้ฟังนะครับว่าธนาคารออมสินเนี่ยได้ยกระดับมาตรฐานหรือว่ามาตรการในการรักษาความปลอดภัย ในการฝากเงินสดที่ตู้อัตโนมัติของธนาคารนะครับ ซึ่งการฝากทุกครั้งเนี่ยจะต้องระบุหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็รอรับ รหัส โอ ที พี ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ ส่วนถ้าจะฝากโดยใช้บัตร เอ ที เอ็ม ก็ตามบัตรเดบิตก็ตามหรือบัตรเครดิตก็ตามเนี่ยจะต้องใช้บัตรที่เป็นของผู้ฝากเงินเท่านั้นนะครับ มาตรการนี้คำถามคือจะเริ่มเมื่อไหร่ คำตอบคือเริ่มวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวกลับเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับ กลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับ สวัสดีครับ